ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูที่ดินตรงหลังโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่57 ตารางวานะครับที่ตรงนี้ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับเอกสารสิทธิ์ คุดแดงจำนวน57 ตารางวา ดูรอบๆก็ยังเป็น พื้นที่ป่านะครับแต่ว่ารถยนต์ ก็เข้ามาได้ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่อยู่ตรงไหนนะครับมาลุ้นกันว่าจะอยู่แปลงไหน จะใช้ระบบ GPS ในการยืนยันแปลงนะครับแล้วก็จะ หาหมุดทั้ง6 หลักนะครับที่ตรงนี้นะครับ มีทางสาธารณะเข้าออกเดี๋ยวไปดูกัน ไปเลยครับ ครับถ้าเรามองจากตรงจุดที่ดินตรงนี้นะครับ
ไปนั่นเด้ไปปิดบ้านพี่มงเด้
ก็จะเห็นมองเห็นหลังคาของโรงพยาบาล โชคชัยแห่งใหม่นะครับตรงนู้นขาวๆนะครับ ตรงนู้นนะครับตรงที่ตรงปลายนิ้วผมชี้ที่ดินอยู่ตรงไหนครับที่ดินอยู่ตรงนี้
ว่าเราปิดอยู่บ้านเรา บ่มีกอกนั่นอยู่แม่นบ่
ครับ ที่ดินอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือทางสาธารณประโยชน์ นะครับทางสาธารณประโยชน์ที่ดินก็ จะอยู่ตรงนี้ครับ
บ่ บ่มีบ่มี
ตรงนี้แล้วก็หัน ยาวไปฝั่งนู้นครับหันหน้าที่ดินมาฝั่งนี้ ครับเดี๋ยวรอเปิดหน้าแปลง
บ่
กำลังหาหลัก
ไอ้ซุ่มอยู่หั่นละ
ให้ชัดเจนก่อน โอเคครับเจอ หลักหมุดแล้วนะครับหลักหมุดโฉนด หลักหมุดโฉนดคุดแดงนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหลักชำรุดเสียหายนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ต้นขั้วหลัก
ตรงไหนครับไหนนะครับ
อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้
อ๋อนี่
ครับกำลังจะเปิดดูว่า กำลังจะพลิกดูว่า มันใช่ตัวเลขตัวเดียวกันหรือไม่ นะตรงนี้นะครับหลักหมุดเสียหายนิดหน่อย ตัวเลข
มันอยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
ครับ
6783
83ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับดูที่โฉนด
มีโฉนด
ครับสักครู่784นี่ครับ83 83ไม่ใช่
783
อันนี้มัน784ไม่ใช่ไหม5หรือว่าอะไร
4
4
783
โอ้เลือดออกเลย เดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่ง หัวที่อื่นอาจจะหักได้ เดี๋ยวลองดู อย่างอื่นประกอบ ว่ามันอาจจะเป็นที่อื่นหักมาใส่ ก็ได้ ไปดูข้างหลังก่อน ข้างหลัง ครับไม่เกิน ครับ ตรงนี้คือทางสาธารณประโยชน์ครับ เข้าไปตรงนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้หลักหมุดหลักหนึ่งอยู่ตรงนี้ หลักหนึ่งก็น่าจะอยู่ตรงนี้ เมตร ครับ สรุปแล้ววันนี้ทั้งวันนะครับ จนค่ำดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตกดิน เจอหลักหมุดนะครับ เป็นหลักหมุดด้านหน้า สองฝั่ง หลักหมุดตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ถ้ามอง วิวตรงนั้นนะครับหลังคาขาวๆที่เป็นตึกสีขาวๆก็จะเป็น โรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่นะครับห่างถนน โชคชัยประมาณ1 กิโล ที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ วิวสวยมาก อีกหลักหนึ่งนะครับ เดินตามมาครับผม ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ หน้ากว้าง ตรงนี้ มองไปตรงนั้นนะครับ รถใหญ่ รถปิกอัพจอดได้นะครับ เข้ามาได้เลย นะครับ อีกหลักหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ หลักหนึ่ง นะครับ นี่มาแล้ว หาแทบตายอยู่ตรงนี้นะครับยาวไปตรงนู้น ยาวไปตรงนู้นนะครับตรงนี้ หน้ากว้างก็ประมาณ 15 เมตร หน้ากว้าง 15 เมตร ที่ดินหันหน้าไป ทางนี้นะครับ เห็นสองหลัก หลักนึงอยู่นู่น ถ้ามองจากวิวตรงนี้ก็จะเห็นโรงพยาบาล นะครับ รอความเจริญนิดหน่อย ใช้เวลา รถยนต์จอดตรงนี้นะครับ จอดตรงทางเข้ามาจาก ทางสาธารณะนิดเดียว ตรงนี้ก็เป็น ป่ายูคาลิปตัส นี่ก็รถของเรา ครับ เตรียมตัวเดินทางกลับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ 57 ตารางวา 95,000 บาท เอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่ดิน อำเภอตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ